พักตรงนี้ดีกว่า โอ้ยเข้าผิด
ไม่มี
ท้ายท้ายท้าย
เนี่ย
พักตรงนี้ดีกว่า ให้คลาย หายเหนื่อย สลมไว้ ช่วย
เอื่อย
เหนื่อยให้คลาย แรงคืนเหมือนเดิม
ขอเราเป็นยี่สิบหก
เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่าไหร่ แล้ว มากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ
ตอนนี้มองปุ๊บชมเลย
ที่ตรงนี้ นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้ห้องนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยกับความสับสน วุ่นวาย นอนจะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง